มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อวันนี้อ้ายแคนเตือนพี่น้องประชาชนอีกแล้วนะครับว่าอย่าหลงเชื่อข่าวลือในสื่อออนไลน์กรณีที่มีการเผยแพร่ข้อความว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติส่งข้อความ SMS แจ้งอัปเดตข้อมูลบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือบัตรทองให้เป็นข้อมูลปัจจุบันมิฉะนั้นจะถูกตัดสิทธิทันทีซึ่งจากการตรวจสอบไปยังสปสช.กระทรวงสาธารณสุขก็พบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จสปสช.ไม่มีนโยบายโทรหรือว่าส่ง SMS สอบถามข้อมูลส่วนบุคคลโปรดอย่าหลงเชื่อคลิกลิงก์ที่แนบมาด้วยนะครับเพราะมีความเสี่ยงอาจถูกแฮ็กข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลทางการเงินหรืออาจจะถูกหลอกล่อด้วยวิธีการต่างๆโดยสิทธิบัตรทองนั้นเป็นสิทธิการรักษาพื้นฐานสำหรับคนไทยทุกคนไม่มีการตัดสิทธิใดๆทั้งสิ้นมีแต่การเปลี่ยนไปใช้สิทธิอื่นเช่นหากรับราชการก็จะเปลี่ยนมาใช้สิทธิสวัสดิการของราชการหรือหากเข้าทำงานในบริษัทเอกชนก็จะเปลี่ยนสิทธิมาใช้ระบบประกันสังคมเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร หนึ่งสามสามศูนย์ นะครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ